ยังมาแสดงกิริยามารยาทอย่างนี้ผมว่า ไม่สมควรนะครับ ขอให้ปรับตัวสมัยเถอะนะครับ จะโพสต์อะไร จะพูดอะไรคุณพิมพ์แป๊บเดียวครับ มันเกิดความรู้สึกที่แหมผมเสียความรู้สึกกับคุณมากๆนะไอ้ห่าปกติก็เห็นเป็นคนบ้าๆบอๆอยู่นะครับ ไม่ควรไปพูดอย่างนั้นนะครับ โคตรเหง้าเหล่ากอก็เป็นเชื้อสายจีน มาสายแผ่นดินไทยเขาอยู่นะครับ ส่วนไอ้คนที่มันจะต้องหนีคดีไปต่างประเทศอาจจะมีความเจ็บแค้น แผ่นดินไทยอันนี้ผมไม่ว่า นะครับ ถ้าคุณคิดแบบนั้นแล้วนะครับ ว่าพระองค์ท่านเสด็จสวรรคตแล้วจะต้องไปเศร้าไปอะไร นั่นมันเป็นความสำนึกของคุณรัฐบาลเขาไม่ได้บังคับ รัฐบาลเขาขอความร่วมมือ นะครับรัฐบาลเขาขอความร่วมมือ เราไปอยู่ประเทศไหน ก็ต้องทำกฎตามกฎตามระเบียบของประเทศนั้น เปรียบให้ชาวบ้านเข้าใจเหมือนคุณเป็นเด็กนักเรียน เขาให้ใส่กระโปรงใส่กางเกงขาสั้นคุณบอกไม่เอาคุณจะใส่ผ้าขาวม้าคุณจะถอดเสื้อมันได้เหรอ ลูก ไม่ได้ ในเมื่อเราจะต้องอยู่ในสังคมนี่แผ่นดินไทยประเทศไทยคนไทยที่เขารักชาติรักสถาบันพระมหากษัตริย์ยังมีอีกเยอะหนูจะทำตัวเป็นตัวตลกอย่างนั้นเหรอ ไม่เชื่อนะครับ คุณลองไปขึ้นเวทีที่ไหนสิ คุณใส่สีแดงสีอะไรเลยนะครับจะสีแดงสีส้ม สีเหลืองสีชมพูในขณะที่ประชาชนชาวไทยเขาเศร้าใจเขาทุกข์ใจเขาไว้ทุกข์เนี่ย ผมว่า มันต้องเกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่งกับคุณนะ ไม่ประชาชนโห่ร้องเอา หรืออาจจะมีคนที่บันดาลโทสะกระทำรุนแรงมากกว่านั้นก็ได้นะครับ อย่าไปดูถูกน้ำใจคนไทยนะครับอย่าไปคิดว่าพวก ไอ้แก่ๆเท่าๆเต่าล้านปี อย่าไปนั่นครับ อยู่ในกรอบ เราอยู่ประเทศไหนก็ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย คุณโผล่ไปประเทศมาเลเซียคุณมีกระสุนปืนแม้แต่นัดโทษหนักถึง ประหารชีวิตนะ นะครับ นี่ประเทศไทยเรานี่อารุ่มอร่วยนะครับอารุ่มอร่วยนะครับ นะครับ ก็ขอ ต้นคลิปเลยนะครับต้องขอเตือนน้องๆนะครับ ก็ถือว่าอายุก็ถือว่าเป็นรุ่นลูกผมนะครับ บางคนก็เป็นรุ่นหลานนะครับ ขอให้คิดนะครับ คราวนี้ <coughs> กลับมา กับพี่น้องคนไทยนะครับที่ยังต้องทำมาหากินเช่นอาจจะเป็นนักร้อง นะครับเป็นนักดนตรีเป็นนักแสดงนะครับ เขาไม่ได้ห้าม นะครับ การแสดงการจัดงานอะไรก็อยู่ในอาการสำรวมไม่ใช่ไป คึกคัก ผมมองว่าการจะเคารพนับถือและรัฐบาลเขาขอความร่วมมือมาเนี่ยนะครับการที่จะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรบางทีมันก็ ทำให้เราเปลืองเงินเปลืองทองผมเข้าใจตรงจุดนี้นะครับ เราก็เอาริบบิ้นสีดำมาติดนะครับจะเป็นชุด นักร้องชุดอะไรก็ได้นะครับจะติดโบสีดำนะครับเป็นการแสดงไว้อะไรเนี่ยผมคิดว่า ก็พอสมควรนะครับพอสมควรนะครับ เรามีความจำเป็นที่จะต้องทำมาหากินผมเข้าใจครับเข้าใจนะฮะ เหมือนกับเมื่อสักครู่เนี่ยผมไปซื้อของที่แมคโคร พนักงานของแมคโครเขาใส่เสื้อยืดสีแดง นะครับสีแดง ผมก็แนะนำน้องๆเขาว่าเราก็เอาริบบิ้นสีดำมาติด ประชาชนคนไทยเข้าใจครับ เราอย่าทำตัวให้เจ้าของประเทศคือคนไทยแท้ๆเขารังเกียจเราเลยครับ นะครับ ไม่มีอะไรเราก็ติดครับไม่มีเสื้ออะไรจะใส่ก็ติดครับติดโบสีดำไปที่ไหล่ก็ได้ที่อกก็ได้ แค่นั้นเขาก็รับได้แล้วผมว่าคนไทยเขารับได้แล้ว ผมพูดในฐานะที่ผมก็มีเชื้อต่างด้าวนะ มีเชื้อจีนนะครับที่ผมพูดนี่นะครับไม่ได้พูดในฐานะที่เป็นคนไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่ผมก็ถือว่าเป็นคนจีนนะครับเพราะอากงอาม่าเป็นคนจีนนะฮะ ทำอะไรก็พอสมควรลูกอย่าต้องให้ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาหนักอกหนักใจเลยนะ ผมก็เห็นมีไม่กี่คนแล้วครับที่ออกมาโพสต์อย่างเงี้ยนะมีอดีตสสบ้าๆบอๆคนหนึ่ง นะครับไม่ควรเลย นะครับ ไม่ควรเลยครับ ไม่ควรเลย ไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะครับ เจ็ดสิบปีพระองค์เหนื่อยยากมา เจ็ดสิบปีไม่ได้อยู่ในความสบายเลย นะครับ เจ็ดสิบปีพระองค์ท่านไม่ได้อยู่ในความสบายเลย ทั้งในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระราชินี ท่านดูข่าว ในพระราชกรณียกิจเสด็จเหนือเสด็จใต้แต่ละที่ลำบากทั้งนั้น ผมเองได้มีโอกาสตามเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์ ไปตามป่าตามเขา ท่านก็ไปนัดพวกกลุ่มแม่บ้าน พระองค์ท่านไม่ได้ไปสร้างฉากสร้างภาพนะครับ เสด็จไป ปกติเสด็จไปเยี่ยมเยียนประชาชนแล้วก็กลับแล้วครับ นี่พระองค์ท่านอยู่ทรงงานจนสี่ทุ่ม ให้พวกครูพวกพี่เลี้ยงไปสอนว่าต้องถักอย่างนี้ต้องทออย่างนี้นะครับ สี่ทุ่ม พวกเราก็ไม่ได้กินข้าวเย็นกันนะครับพระองค์ท่านก็ทรงงานอยู่นั่นนะครับ จุดตะเกียงเจ้าพายุ ไม่ใช่มีกระแสไฟฟ้านะครับเพราะเสด็จบนป่าบนดอยนะครับ โอ้โหพวกหนูหนูแย่มากนะลูกนะ มา ต่อต้านมาคอนฟลิกต์อย่างนี้นะครับ อดีตสสครับอดีตสสคนหนึ่งมาโพสต์บอกว่า แล้วจะจัดงานลอยกระทงกันยังไงท่านลองไปอ่านดูนะครับผมอ่านแล้วก็หมั่นไส้ ผมอ่านแล้วก็หมั่นไส้ครับ มึงพูดทำไมวะนะ มึงอยู่เฉยๆเป็นหรือเปล่าวะ เฮ้ยจริงๆเลย นะครับ ผมมีบ้านอยู่นครปฐมครับ นะครับ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนสิรินธรนะฮะ มันไม่นึกถึงอกเขาอกเรา คุณทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้าตอนพ่อมึงตายแม่มึงตายมั่งนะกูจะไปตีกองยาวฉลอง ดีใจบ้างอ่ะมึงจะรู้สึกยังไงอีเหี้ย มึงจะรู้สึกยังไง บ้าบ้าบอบอแล้วก็ ให้อยู่ในกรอบมั้งเถอะ จริงผมไม่อยากจะไปก้าวล่วง กับไอ้พวก เด็กห่าๆพวกนี้นะ มึงจัดเลยก็ได้มึงจัดดนตรีที่หน้าบ้านมึงเลยก็ได้ จัดดนตรีที่หน้าบ้านมึงเลยก็ได้ดีใจฉลองดีใจ เออ จัดเลยแล้วมึงจะได้รู้ว่างานเวทีดนตรีมันจะเกิดอะไรขึ้น แย่ อย่าไปฝืนความรู้สึก ของคนไทย คนที่เคารพและศรัทธาในคุณงามความดีเจ็ดสิบปีที่พระองค์ท่านปฏิบัติมาเนี่ยเขามีเยอะ นะมีบ้าๆบอๆแต่มึงเนี่ยเหี้ย จัดเลยสิจัดงานฉลองดีใจเลยสิกูจะไปงานมึงด้วย จัดเลย ไม่เข้าท่า ก็เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่า ใครที่มันไม่มีเสื้อสีดำ ที่จะไปไว้ทุกข์กับเขา ก็เอาริบบิ้นครับเอาผ้าสีดำเนี่ยมาติดอกก็ได้เข็มกลัดอันหนึ่งติดที่ไหล่ก็ได้นะครับ นะครับ บางคนมันก็หาไม่ได้เลย อย่างของผมนี่ก็ต้องเก็บหมดครับส่วนใหญ่ผมจะเป็นเสื้อลายสก๊อต สีสดใสนะฮะ ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นสีขาวสีดำไปนะครับ ไม่ได้ใครบังคับผมเป็นข้าราชการเกษียณแล้วแต่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเท่านั้นแหละครับนะครับ เขาไม่ได้ห้ามครับงานอะไรเราก็ใช้ดุลพินิจเอานะครับ ทีตอนทหารปฏิวัติเขาไม่ให้ออกนอกบ้าน ทีวีก็จอดำไปกี่เดือนนะ นะครับ ไม่เห็นจะบ่นล่ะ นะครับไม่เห็นจะบ่นล่ะ ใช่ใช่ ใช่เออนั่นแหละที่บ้าๆบอๆไปแก้บนนั่นแหละนะครับ มันวิปริตครับบ้านเมือง ก็ถึงขนาด แก้ผ้าไปแก้บนเนี่ยโอ้โห พระเพอะ หลวงพงหลวงพ่อศีลขาดหมดนะครับ แต่ก็คงไม่ศีลขาดแล้วครับ ถ้าหลวงพ่อมีจริงเห็นก็คงจะปรงครับว่าโอ้ พออย่าไปพูดถึง คนนี้เลย นะครับ ไม่มีกาลเทศะ วันที่ยี่สิบสี่พระองค์ท่าน เสด็จสวรรคตนะครับ ยี่สิบสี่เที่ยงคืนกว่าเกิด แสงสว่างบนท้องฟ้า แสงสว่าง ถ้าพูดตามหลักวิทยาศาสตร์ก็เหมือนกับ ดาวหางดาวตก แต่ใน โบราณราชประเพณี ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา มัน เป็นปรากฏการณ์ลางร้าย มันเป็นปรากฏการณ์ลางร้าย ที่ พระมหากษัตริย์ หรือสมเด็จพระราชินีจะสวรรคต นะครับจะสวรรคต เขาเรียกทุมเกต ทุมเมฆทุมแสงเนี่ยนะครับท่านลองไปสืบไปค้นดูนะครับสมัย ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จสวรรคตก็เกิด ทุมเมฆนะครับเมฆเป็นพยับหมอกโศกเศร้าเหมือนเทวดาอารักษ์โศกเศร้า นะครับ สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์เสด็จสวรรคตก็เกิด ทุมแสงมานะครับ เด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่รู้ละครับคนรุ่นใหม่ก็จะไม่รู้นะครับว่ามันร้อยวันพันปีมันไม่เคยเกิดอย่างนี้ครับเป็นแสงสว่างวาบเหมือนดาวตกเห็นกันทั้งภาคกลางเห็นกันทั้งภาคกลาง คนที่มีบุญญาบารมีมากๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนพระ ฤาษีที่ บำเพ็ญเพียรมาเจ็ดสิบปีนะครับ จะเข้าสู่นิพพานก็จะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้นะครับ